คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมยิ่งทาครีมแพงๆ ผิวที่เริ่มเหี่ยวและมีริ้วรอยในวัย ห้าสิบ หรือ หกสิบ กลับไม่ดีขึ้นเลย ความลับอาจไม่ได้อยู่ในกระปุกครีมเหล่านั้น แต่อยู่ในครัวของคุณเองครับ ในวิดีโอนี้ผมจะเผย สาม ขั้นตอนฟื้นฟูผิวตามสูตรของคุณหมอชาวญี่ปุ่น ที่จะช่วยซ่อมแซมเกราะป้องกันผิว และกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใหม่จากภายในอย่างแท้จริง ดูให้จบนะครับ และคุณจะทึ่งว่าของใกล้ตัวสามารถย้อนวัยผิวของเราได้อย่างไม่น่าเชื่อครับ
หลายคนพออายุมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อเข้าสู่วัย ห้าสิบ หรือ หกสิบ ก็มักจะเจอปัญหาผิวที่เหมือนกันนะครับ คือผิวที่เริ่มเหี่ยวย่น ไม่กระชับเหมือนเดิม มีริ้วรอยเล็ก ๆ ที่เห็นได้ชัดขึ้น หรือที่บางคนเรียกว่าผิวเปลือกกระดาษ เรามักจะเข้าใจว่านี่เป็นเรื่องปกติของวัยที่ต้องเกิดขึ้นกับทุกคน แล้วก็พยายามหาซื้อครีมบำรุงราคาแพง ๆ ที่โฆษณาว่าช่วยลดริ้วรอยได้มาใช้ แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับไม่เป็นอย่างที่หวังใช่ไหมครับ ความจริงแล้วปัญหาผิวเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะอายุเพียงอย่างเดียว แต่มีสาเหตุที่ลึกกว่านั้นซ่อนอยู่ นั่นก็คือการที่เกราะป้องกันผิวหรือ skin barrier ของเราถูกทำลายลงครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าผิวของเรามีเกราะป้องกันที่ทำงานเหมือนกำแพงอิฐที่แข็งแรง คอยปกป้องผิวจากปัจจัยภายนอก และกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ภายใน แต่เมื่อเวลาผ่านไป โดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมแบบประเทศไทยที่แดดแรงจัดตลอดทั้งปี รังสี ยู วี ที่รุนแรง และมลภาวะอย่างฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เราต้องเจอทุกวัน ก็เปรียบเสมือนตัวการที่เข้ามาทุบทำลายกำแพงนี้ทุกวัน ทำให้เกราะป้องกันผิวของเราอ่อนแอลงเรื่อยๆ พอเกราะป้องกันผิวพังทลายลง ความชุ่มชื้นในผิวก็จะระเหยออกไปอย่างรวดเร็ว ทำให้ผิวแห้งกร้าน ขาดความยืดหยุ่น และเกิดริ้วรอยได้ง่าย ที่สำคัญคือเมื่อเกราะป้องกันพังแล้ว ต่อให้เราทาครีมบำรุงที่แพงแค่ไหน มีคอลลาเจน หรือสารสกัดที่ดีเลิศเพียงใด มันก็เหมือนกับการเทน้ำลงในถังที่รั่วครับ สารบำรุงต่างๆ ไม่สามารถถูกกักเก็บไว้ในผิวได้ และไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายคนถึงผิดหวังกับการใช้สกินแคร์ราคาแพง ดังนั้นก่อนที่เราจะไปพูดถึงการเติมคอลลาเจน หรือการบำรุงใด ๆ ก็ตาม ขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุด และเป็นรากฐานของการมีผิวสุขภาพดีในระยะยาว ก็คือการซ่อมแซมเกราะป้องกันผิวที่เสียหายนี้ให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมก่อนครับ
เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า เกราะป้องกันผิวคือหัวใจสำคัญ ทีนี้เรามาเริ่มลงมือซ่อมแซมและสร้างกำแพงผิวของเราให้กลับมาแข็งแรงกันด้วยสูตรง่ายๆ ที่วัตถุดิบทั้งหมดสามารถหาได้ในบ้านเรานี่เองครับ สูตรนี้ผมขอเรียกว่า สูตรพื้นฐานเพื่อการซ่อมแซม ซึ่งเป็นขั้นตอนแรกและสำคัญที่สุด ส่วนผสมหลักมีเพียง สาม อย่างเท่านั้นครับ อย่างแรกคือ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หรือ Coconut Oil ซึ่งเปรียบเสมือนปูนที่จะเข้าไปเชื่อมเซลล์ผิว ซึ่งเป็นอิฐของเราให้ยึดติดกันอย่างแข็งแรง ในน้ำมันมะพร้าว อุดมไปด้วยกรดไขมันที่จำเป็น ซึ่งช่วยเสริมชั้นไขมันบนผิวหนัง และป้องกันการสูญเสียความชุ่มชื้นได้อย่างดีเยี่ยม อย่างที่สองคือ ว่านหางจระเข้หรืออะโลเวราสมุนไพรไทยที่เราคุ้นเคยกันดี ว่านหางจระเข้ทำหน้าที่เป็นตัวช่วยปลอบประโลมผิว ลดการอักเสบ และเติมน้ำให้ผิวอย่างล้ำลึก ทำให้ผิวที่แห้งกร้าน กลับมาชุ่มชื้นและมีชีวิตชีวาอีกครั้ง และส่วนผสมสุดท้ายคือ วิตามินอี ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นยอด ที่จะช่วยปกป้องเกราะป้องกันผิวที่กำลังซ่อมแซมตัวเอง จากความเสียหายเพิ่มเติมที่เกิดจากแสงแดดและมลภาวะ วิธีผสมก็ง่ายมากครับ ให้ใช้น้ำมันมะพร้าวเป็นเบสหลัก และผสมเนื้อว่านหางจระเข้บริสุทธิ์ลงไปเล็กน้อย ตามด้วยวิตามิน E oil สองถึงสาม หยด คนให้เข้ากัน แต่เคล็ดลับที่สำคัญที่สุดในการใช้สูตรนี้ให้ได้ผลดีที่สุดก็คือ ต้องทาในขณะที่ผิวยังหมาดๆอยู่นะครับ ย้ำว่าสำคัญมาก หลังจากล้างหน้าในตอนเช้า ให้ซับหน้าเบาๆ ให้พอแห้ง แต่ยังคงความชุ่มชื้นไว้อยู่ แล้วรีบทาส่วนผสมนี้ลงไปทันที การทำแบบนี้จะช่วยล็อกโมเลกุลของน้ำไว้กับผิว ทำให้ผิวสามารถกักเก็บความชุ่มชื้นได้ยาวนานตลอดทั้งวัน การทำตามขั้นตอนพื้นฐานที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังนี้ทุกวัน คือการวางรากฐานที่มั่นคง ให้กับการฟื้นฟูผิวในระยะยาวครับ
หลังจากที่เราได้สร้างเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรงด้วยสูตรพื้นฐานแล้ว ก็เปรียบเสมือนเรามีรากฐานของบ้านที่มั่นคง ทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะลงไปเสริมสร้างโครงสร้างภายในให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ซึ่งก็คือการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนตามธรรมชาติของผิวครับ คอลลาเจนคือโปรตีนที่เป็นโครงข่ายสำคัญทำให้ผิวของเราเต่งตึงและยืดหยุ่น แต่การผลิตจะลดลงตามวัย ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของความหย่อนคล้อยสำหรับขั้นตอนนี้เราจะใช้สูตรกระตุ้นคอลลาเจนที่ทำงานลึกลงไปถึงชั้นผิวหนังแท้ ส่วนผสมสำคัญในสูตรนี้คือ น้ำมันละหุ่ง Castor Oil ครับ หลายคนอาจจะยังไม่คุ้นเคย แต่น้ำมันละหุ่งมีความพิเศษอย่างมาก เพราะมีกรดไขมันที่เรียกว่า กรดไรซิโนเลอิก ซึ่งมีโมเลกุลขนาดเล็ก สามารถซึมผ่านชั้นผิวหนังกำพร้าลงไปสู่ชั้นหนังแท้ได้ เมื่อซึมลงไปแล้วมันจะเข้าไปทำหน้าที่ปลุกเซลล์ที่ชื่อว่าไฟโบรบลาสต์ซึ่งเป็นโรงงานผลิตคอลลาเจนและอิลาสตินของร่างกาย ให้กลับมาทำงานอย่างแข็งขันอีกครั้ง นี่คือหัวใจสำคัญของการฟื้นฟูผิวจากภายในอย่างแท้จริงครับ
และเพื่อให้สูตรนี้ทำงานได้ดียิ่งขึ้น เราจะใช้ร่วมกับเจลเมล็ดแฟลกซ์ซึ่งทำได้ง่ายๆ โดยการนำเมล็ดแฟลกซ์ไปต้มกับน้ำจนเกิดเป็นเนื้อเจลใสๆ เจลตัวนี้จะช่วยให้ความชุ่มชื้นอย่างมหาศาล และช่วยนำพาสารสำคัญในน้ำมันละหุ่ง ให้ซึมลึกสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้นสำหรับวิธีการใช้สูตรนี้จะแตกต่างจากสูตรแรกนะครับ เราจะใช้เป็นมาสก์บำรุงผิวสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง โดยผสมน้ำมันละหุ่ง น้ำมันมะพร้าว และเจลเมล็ดแฟลกซ์เข้าด้วยกัน แล้วนำมาพอกทิ้งไว้บนผิวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วล้างออก สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้ก็คือ การสร้างคอลลาเจนใหม่ เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความสม่ำเสมอ อย่าคาดหวังผลลัพธ์ในชั่วข้ามคืน แต่ถ้าทำอย่างต่อเนื่อง คุณจะค่อยๆ สังเกตเห็นว่าผิวมีความแน่นกระชับ และยืดหยุ่นขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติครับ เมื่อเราซ่อมแซมเกราะป้องกันผิว และกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนจากภายในได้แล้ว ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายที่จะเป็นเหมือนการเก็บรายละเอียด และเคลือบผิวของเราให้สมบูรณ์แบบครับ ขั้นตอนนี้เปรียบเสมือนการมอบอาหารผิวชั้นเลิศ เพื่อล็อกความแข็งแรงทั้งหมดไว้ พร้อมทั้งมอบความกระจ่างใส และปกป้องผิวในระยะยาว ผมขอเรียกสูตรนี้ว่า สูตรฟื้นฟูขั้นสูงเพื่อผิวเปล่งปลั่ง ซึ่งเราจะทำเป็นมาสก์บำรุงพิเศษสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ส่วนผสมหลักที่เพิ่มเข้ามานั้นก็หาได้ง่ายๆในครัวเช่นเคยครับ อย่างแรกคือ น้ำชาเขียวเข้มข้น Strong Green Tea ให้เราชงชาเขียวแก่ๆ แล้วทิ้งไว้ให้เย็น ชาเขียวเป็นที่รู้กันดีว่าอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังอย่างคาเทชิน ซึ่งทำหน้าที่เหมือนกองทัพทหาร คอยต่อสู้กับอนุมูลอิสระจากแสงแดดและมลภาวะ ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัยอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติช่วยกระชับรูขุมขนอย่างอ่อนโยนด้วยครับ ส่วนผสมสำคัญตัวที่ สอง คือน้ำผึ้งดิบ Raw Honey แนะนำให้เป็นน้ำผึ้งแท้ที่ไม่ผ่านความร้อนนะครับ เพราะจะยังคงเอนไซม์และสารอาหารที่เป็นประโยชน์ไว้อย่างครบถ้วน น้ำผึ้งทำหน้าที่เป็นสารดูดความชื้นตามธรรมชาติ คือมันจะดึงความชุ่มชื้นจากอากาศเข้ามาสู่ผิวของเราทำให้ผิวอิ่มฟูและนุ่มนวล ทั้งยังมีคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรีย และช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอย่างอ่อนโยนด้วย ทำให้ผิวดูสดใสขึ้น วิธีการทำมาสก์ก็คือนำ base oil ที่เราใช้ในสูตรที่แล้ว น้ำมันละหุ่งผสมน้ำมันมะพร้าว มาผสมกับน้ำผึ้งเล็กน้อย และน้ำชาเขียวที่เย็นแล้ว คนให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียว จากนั้นนำมาพอกให้ทั่วใบหน้าและลำคอ ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด มาสก์สูตรนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยให้ผิวรู้สึกแน่นกระชับและเรียบเนียนขึ้นทันทีหลังใช้ แต่ยังเป็นการเสริมเกราะป้องกันชั้นสุดท้าย ที่ช่วยปกป้องผิวจากปัจจัยทำร้ายภายนอก ทำให้ผลลัพธ์จากการบำรุงในสองขั้นตอนแรกคงอยู่กับเราไปได้นานยิ่งขึ้นครับ
มาถึงตรงนี้เราก็ได้เรียนรู้ครบทั้ง สาม ขั้นตอนในการฟื้นฟูผิวอย่างเป็นระบบแล้วนะครับ ตั้งแต่การซ่อมแซมเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรง การเสริมสร้างคอลลาเจนจากภายใน ไปจนถึงการปกป้องและฟื้นฟูผิวในขั้นสุดท้าย แต่หัวใจที่สำคัญที่สุด ที่จะทำให้ทั้ง สาม ขั้นตอนนี้เกิดผลลัพธ์ที่ยั่งยืนได้จริง ๆ ไม่ได้อยู่ที่ความมหัศจรรย์ของส่วนผสมใดส่วนผสมหนึ่ง แต่อยู่ที่ความสม่ำเสมอครับ หลักการสำคัญที่อยากจะย้ำกับทุกคนก็คือ ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความซับซ้อน การดูแลผิวให้ได้ผลดี ไม่ใช่การประโคมใช้ผลิตภัณฑ์ราคาแพงนับสิบชนิด แต่คือการทำกิจวัตรที่เรียบง่าย แต่ถูกต้องอย่างต่อเนื่องทุกวัน เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ผมขอแนะนำตารางการดูแลผิวแบบง่ายๆ ที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้ครับ ทุกวันในตอนเช้า หลังจากล้างหน้าเสร็จให้ใช้สูตรพื้นฐาน น้ำมันมะพร้าว ว่านหางจระเข้ วิตามินอี ทาบนผิวที่ยังหมาดๆ เพื่อล็อกความชุ่มชื้น และเสริมเกราะป้องกันผิวสำหรับตลอดทั้งวัน สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งในตอนเย็น หาเวลาว่างในการใช้สูตรกระตุ้นคอลลาเจน น้ำมันละหุ่ง มาสก์ผิวทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เพื่อบำรุงล้ำลึกถึงชั้นโครงสร้างผิว และสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง อาจจะเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ ให้เวลากับตัวเองในการทำสูตรฟื้นฟูขั้นสูง ชาเขียว น้ำผึ้ง เพื่อเป็นการให้รางวัลและเติมอาหารให้ผิวอย่างเต็มที่ สิ่งที่ต้องจำไว้เสมอคือ การฟื้นฟูผิวด้วยวิธีธรรมชาตินั้น เป็นการทำงานร่วมกับกระบวนการของร่างกาย ซึ่งต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับ อย่าใจร้อนหรือท้อแท้หากยังไม่เห็นผลในสัปดาห์แรก มันเหมือนกับการออกกำลังกาย หรือการทานอาหารเพื่อสุขภาพ ที่ต้องอาศัยวินัยและความอดทน แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นจะเป็นสุขภาพผิวที่ดีขึ้นอย่างแท้จริง และยั่งยืนจากภายในสู่ภายนอก พลังในการฟื้นฟูผิวให้อ่อนเยาว์และแข็งแรงนั้น อยู่ในมือของคุณแล้วครับ
โดยสรุปแล้วเคล็ดลับสำคัญที่สุดมีเพียง สาม ข้อนะครับ หนึ่ง คือต้องซ่อมแซมเกราะป้องกันผิวของเราให้แข็งแรงก่อนเป็นอันดับแรก สอง คือการฟื้นฟูผิวที่แท้จริง มาจากการกระตุ้นให้ร่างกายสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่จากภายใน และ สาม คือความสม่ำเสมอในการใช้สูตรธรรมชาติที่เรียบง่ายนั้น ให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าครีมราคาแพงครับ การมีผิวสุขภาพดีไม่ใช่การลบริ้วรอยให้หมดไป แต่คือการมีผิวที่แข็งแรง สดใส และมีความสุขกับวัยของเรา ถ้าคุณชอบเคล็ดลับสุขภาพที่ทำตามได้ง่ายๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ช่องของเราไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ